ในอเมริกันเกมครับจะมีกฎการซื้อขายที่ไม่เหมือนกับลีกกีฬาทั่วไปนะครับ โดยทีมครับจะไม่มีระบบการซื้อขายแต่อย่างใดครับ แต่จะใช้ระบบที่เรียกว่าเพดานค่าเหนื่อยหรือ Salary Cap ในการกำหนดมูลค่าของทีม Salary Cap ครับในวงการกีฬาอเมริกัน ถ้าแปลเป็นไทยครับ ก็คือวงเงินค่าเหนื่อยรวมของผู้เล่นทั้งทีม แต่ละลีกครับจะกำหนดให้ในแต่ละฤดูกาลซึ่งทุกทีมห้ามจ่ายเกินกว่าจำนวนดังกล่าว โดยจุดประสงค์ของการมี Salary Cap ก็คือการที่ลีกครับจะสร้างความเท่าเทียมให้กับทุกทีมมากที่สุด เพราะการกำหนดเพดานค่าจ้าง เป็นการตัดโอกาสทีมที่มีทุนสนับสนุนก้อนโต ไปซื้อผู้เล่นราคาแพงๆ ที่เล่นเก่งๆ เข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันหมดครับ ไม่อย่างนั้นครับทีมที่มีขนาดเล็กครับจะไม่มีเงินที่จะไปสามารถสร้างทีมมาสู้กับทีมที่มีเงินเยอะๆได้ เพราะฉะนั้นครับการที่ทุกทีมในลีกมี cap space หรือจำนวนวงเงินที่ใช้ในปริมาณที่ไม่ห่างกันมาก ก็จะทำให้ทุกทีมครับต้องวัดกันด้วยฝีมือในสนามแทน โดยผลรวมของ Salary Cap ครับของแต่ละทีมคือค่าเหนื่อยของผู้เล่นทุกคนในทีมรวมกันในปีนั้นๆครับ เช่นฤดูกาล 2019-2020 จะคำนวณจากค่าเหนื่อยที่ระบุในสัญญาของปี 2019-2020 เท่านั้น ปีถัดจากนั้นครับจะไม่ได้นำมาคำนวณด้วย ทุกทีมจะมี Salary Cap เท่ากันในการสร้างทีม ซึ่ง Salary Cap จะมีปริมาณเท่าไหร่ บางส่วนจะขึ้นกับรายได้รวมของทางลีก โดยทุกๆปีครับ ลีกจะคอยดูจำนวนเงินที่ได้จากแต่ละทีม ได้รับจากค่าลิขสิทธิ์ต่างๆ ค่าสปอนเซอร์ ค่าตั๋วเข้าชมการแข่งขัน รายได้จากการขายของที่ระลึก และองค์ประกอบอื่นๆครับที่เป็นตัวทำเงินให้กับทีมได้ ซึ่งจะมีการประกาศครับก่อนที่ตลาดฟรีเอเจนซี่ครับจะเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม โดยในคลิปนี้ครับจะยกกรณีของ NBA เข้ามานะครับ ซึ่ง NBA มี Salary Cap ในฤดูกาล 2021-2022 ทั้งสิ้น 112 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทางลีกครับจะมีมาตรการที่เป็นเรียกว่า Soft Cap ในการกำหนดเพดานเงินเดือนครับ ไม่เหมือนกับอเมริกันเกมอื่นๆครับที่ใช้มาตรการ Hard Cap คือห้ามเกินโดยเด็ดขาด จะมีกรณียกเว้นอยู่ครับแต่ก็น้อยมาก ซึ่งในแต่ละทีมเขาจะต้องทำการจ้างผู้เล่นไม่เกินเพดานเงินเดือน และต้องไม่ต่ำกว่า 90% ของเพดานรวม โดยแต่ละทีมเขาจะต้องมีผู้เล่นที่ลงทะเบียนในสังกัดจำนวนสูงสุด 15 คนในกรณีที่เกินเพดานเงินเดือนไปแล้ว จะไม่สามารถเซ็นผู้เล่นครับจากตลาดฟรีเอเจนต์ได้ แต่จะยังสามารถทำการเทรดสัญญาผู้เล่นในสังกัดกับทีมอื่นได้ รวมถึงยังสามารถเซ็นสัญญาใหม่กับผู้เล่นในสังกัดเดิมได้ครับ เพียงแต่ต้องไม่เกินเส้นที่เรียกว่า tax line ถ้าเกินกว่านั้นครับทางทีมจะต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยให้กับทางลีก ภาษีนี้ครับจะเรียกว่า Luxury Tax ในฤดูกาล 2021-2022 ครับ Tax Line จะอยู่ที่ 136.6 ล้านเหรียญสหรัฐ นอกจากนั้นครับยังมีบทลงโทษปรับเพิ่มอีกเรื่อยๆ กรณีที่ทีมได้จ่าย Tax Line หลายปีติดต่อกัน ซึ่ง Luxury Tax ที่จะต้องจ่ายมีมูลค่ามหาศาลมากๆทำให้ทีมที่มีเจ้าของครับไม่ได้มีเงินเยอะครับต้องระวังไม่ให้เกินเส้น tax line โดยเด็ดขาด ถ้าเกินกว่านั้นครับก็จะถูกลีกลงโทษโดยทีมที่ใช้ค่าใช้จ่ายเกินครับจะถูกบังคับทางกฎหมายให้ต้องนำเปอร์เซ็นต์ของเงินค่าจ้างที่ใช้เกินครับนำไปจ่ายเป็น Luxury Tax โดยเริ่มครับจาก 1.5 ดอลลาร์สหรัฐจากทุกๆ 1 ดอลลาร์สหรัฐที่ใช้เกินเพดานจนถึง 4,999,999 ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนอัตราสูงสุดครับคือ 3.75 ดอลลาร์สหรัฐจากทุกๆ 1 ดอลลาร์สหรัฐที่ใช้เกินเพดานนับตั้งแต่ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วนกรณีที่มากกว่านั้นนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไป 0.5 ดอลลาร์สหรัฐจากทุกๆ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่จ่ายเกินเพดาน ดังนั้นเมื่อแต่ละทีมครับได้ทราบข้อมูลของ Salary Cap และตรวจสอบถึงปริมาณ cap ที่ทีมตัวเองยังเหลืออยู่แล้วนะครับ แต่ละทีมก็จะต้องนำไปบริหารจัดการครับเพื่อหาผู้เล่นให้เข้ากับแนวทางในการบริหารทีมให้ได้มากที่สุดครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ